ก็คือวัสดุเพาะ วัสดุเพาะที่นี่ก็คือ แต่ก่อนจะไปซื้อ peat moss ฮูจัก peat moss บ่
ไม่ครับ
งานเที่ยงเกษตรต้องฮูจักเด้อ peat moss ก็คือวัสดุเพาะกล้า
ส่วนใหญ่ที่ผม
อันนี้มีขายทั่วไปตามร้านวัสดุเกษตร แสงสิริสินเกษตรดูโฮม
ด้วย
กระสอบละ กระสอบละ เอาให้วางใช่ไหม
ผมนี่คืองง
กระสอบละสามร้อยห้าสิบบาท มีเจ็ดสิบลิตร ตกลิตรละห้าบาท ลิตรหนึ่งก็ประมาณซ้ำนี่แหละ หลายกว่านี้จังหน่อยห้าบาท
เอาคือเอิ้นเป็นลีดครับ
เฮาเอิ้นว่าเป็น
เขาขายเป็นลิตร เพราะว่า
ชิปมอสเหรอคะ
บางทีมันชื้นมันมันแห้งน้ำหนักมันจะเปลี่ยนแปลง เขาก็เลยใช้
แค่ไหมแค่ไหม
เหมือน
คิดหรอ
เป็นการตวงเอา
แบบชิปมอส
อ่า ใช้เป็นลิตร กระสอบละเจ็ดสิบลิตรสามร้อยกว่าบาท
พีทมอส
ถ้าใช้แบบนี้ใช้ประมาณสองถึงสามลิตร
อาปากอาปากบาทเนี่ยใครจะคุยเขียนก็อาปาก
ก็ตกประมาณสิบห้าบาทถาดหนึ่งเนี่ย อยู่นี่เดือนหนึ่งเพาะประมาณสามขอบประมาณเกือบสี่สิบถาด ใช้จักกระสอบละเห็นปะใช้ประมาณสองสอบกว่า จะเสียไปประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทในการวัสดุเพาะอย่างเดียว ซึ่งมันเป็นต้นทุนที่เสียเปล่าตลอด ก็เลยมาทำเองอ่าทำเองอาจจะได้คุณภาพที่ไม่ดีเท่านั้น แต่ว่าต้นทุนจะลดลงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้
อ่าสิ่งที่ใช้นะก็คือหนึ่งขุยมะพร้าวนี่ขุยมะพร้าวร่อนก่อน แล้วก็ให้ดีเอาไปแช่น้ำให้มันดูดน้ำก่อน เพราะว่าถ้ามันไม่ดูดน้ำเวลาเราใช้มันจะแข็งกระหลอกกระหลอพวกพวกชุ่มชื้นเนี่ย อันนี้เริ่มแห้งแล้ว ร่อนเสร็จไปแช่น้ำทิ้งไว้สักสักอาทิตย์หนึ่งยิ่งดีเขาเรียกว่าในขุยมะพร้าวมันจะมีสารแทนนินอยู่ สารสีน้ำตาล มันจะมีส่งผลต่อรากพืชที่ที่เป็นช่วงแรกนะอันนี้คือขุยมะพร้าวอันดับแรก ส่วนที่สองก็คือแกลบดำนี่แกลบดำก็ร่อนก่อนเหมือนกันก็ดี ถ้าให้ดีก็คือเอาไปล้างน้ำหรือว่าให้มันผ่านฝนก่อนอ่าเพื่อชะล้างความเป็นเป็นเป็นกรดเป็นด่างของมัน ส่วนที่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือปุ๋ยหมัก
อู้แนมหน้าก็รู้ใจเลย
อ่า ปุ๋ยหมักที่ใช้แล้วแต่ที่เรามีจะใช้ขี้วัวหมักขี้ไก่หมัก หรือจะใช้สูตรปุ๋ยหมักทางนู้นก็ได้ เอามาร่อนเหมือนกัน อันนี้จะเป็นปุ๋ยกากมันหมักอ่าแล้วก็ตัวช่วยอีกสองอันจะเป็นน้ำหมักมาเสริมก็คือเป็นอ่าน้ำหมักปลา เดี๋ยวไปเรียนรู้ตรงนู้นว่าทำยังไง หรือถ้าเราทำเองก็ดูในอินเทอร์เน็ตมีวิธีสอนมากมาย
ว่ามีอะไรบ้างแล้วเราก็จะได้เอาไปทำขายวันที่สิบเก้าแล้วจากดินปลูกมาเป็นพีทมอส
ตัวนี้คือไตรโคเดอร์มาฮะจะเป็นเชื้อราดี เอาไว้ช่วยในการควบคุมเชื้อราร้ายที่มันมารบกวนกล้าเราอ่าส่วนผสมที่ใช้ก็คือจะใช้ปุ๋ยหมักสองส่วน ขุยมะพร้าวกับแกลบดำอย่างละหนึ่งส่วน ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ใช้น้ำผสมน้ำหมักปลาอ่าสัดส่วนน้ำหมักปลาถ้าใช้วัสดุเพาะทั้งหมดประมาณประมาณร้อยร้อยลิตร
ขุยมะพร้าวแกบดำอย่างละหนึ่งส่วน
หรือว่ากระมังใหญ่ๆ ใช้นี้ประมาณครึ่งขวด ก็ประมาณสักสามร้อยซีซีอ่าอันนี้ก็อีกครึ่งขวด ผสมน้ำแล้วก็ลดให้ชุ่ม ลดให้ชุ่มความหมายคือมีความชื้นสักประมาณอ่า ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์คือบีบแล้วมันปั้นเป็นก้อนได้อันนี้อันนี้เริ่มแห้งแล้วถ้าถ้าบายมืออย่างเงี้ยมันแตกเนี่ยมันเริ่มแห้งให้มันชุ่มกว่านี้ แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันขั้นต่ำให้ให้จุลินทรีย์มันเดินมันทำงาน อ่า เวลาใช้ก็คือเอามาใช้อย่างนี้ได้เลยใช้เพาะก็ได้ฮะ มีใครถามอะไรไหมวัสดุเพาะมีอย่างอื่นก็ใช้อย่างอื่นได้ แต่ที่สำคัญน่ะ ขุยมะพร้าวช่วยให้มันชุ่มชื้นแกลบดำก็ให้มันโปร่งอ่ามันไม่ต้องการ ความความแน่น ไม่ต้องการความอุ้มน้ำอะไรมากฮะแต่ต้องการมีความชุ่มชื้นขุยหมักก็มีสารอาหารตัวนี้ก็จะมาเสริมอีกอ่าคุณภาพจะเทียบเท่ากับพีทมอสเลยแต่ต้นทุนลดลงมาประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากเสีย อ่าเดือนหนึ่งหกเจ็ดร้อยอยู่นี่ก็คือเหลือแค่สองสามร้อยไม่เกินนี้นะ อันนี้คือวัสดุเพาะที่ใช้ประจำ สามารถใช้ย้ายกล้าใช้เพาะกล้าได้ฮะ ส่วนที่สองก็คือเมล็ดพันธุ์ฮะ ปีที่แล้วที่นี่เก็บเมล็ดพันธุ์เอง เมล็ดพันธุ์สลัดนะทำไมถึงเก็บเมล็ดพันธุ์คือ ประมาณสองปีที่แล้วได้โอกาสคือเขาสนับสนุนให้เป็นเรียนรู้การเก็บเมล็ดพันธุ์ที่มอแม่โจ้ก็คือเป็นต้นตำรับในการเก็บเมล็ดพันธุ์เลย อ่า เขาก็อธิบายจนเรากระจ่างเลยว่าเม็ดสลัดหนึ่งเม็ดถ้ามันโตแล้วทำเมล็ดพันธุ์ถ้ามันสมบูรณ์จริงมันจะได้เมล็ดประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เมล็ด ดูดูปริมาณของมันแล้วถ้าเรามาทำขายถ้าคนจะทำแบบ ให้มีรายได้นะเนี่ยอันนี้คือ ไม่กักก็คือขายแบบ แบ่งกันฮะอย่างเงี้ยซองหนึ่งประมาณห้าร้อยถึงพันเมล็ดเลย อ่าอย่างได้ร้อยอ่าหมื่นเมล็ด ถ้าเอาตีว่าซองละห้าร้อยเมล็ดก็จะได้ประมาณยี่สิบซองซองละยี่สิบก็สี่ร้อยบาทเนี่ยแค่เมล็ดเมล็ดเดียวสร้างรายได้จากเมล็ดเมล็ดเดียว ซึ่งดูแล้วบางทีมันเหมือนไม่มีค่าเลย แค่หนึ่งในห้าร้อยเม็ดแล้วก็มูลค่ายี่สิบบาททั้งซองแต่มันสามารถสร้างเงินได้สี่ร้อยบาท ปีที่แล้วที่นี่เก็บเมล็ดพันธุ์ได้ประมาณโลกว่าบาทโลโลกว่าเมล็ดสลัดตอนนี้โลนึงประมาณหมื่นกว่าบาท หมื่นแปดถึงสองหมื่น นี่แหละฮะแต่มันมีปริมาณที่เยอะมาก เนี่ย ปีที่แล้วเก็บเมล็ดพันธุ์เอง ความคิดตรงนี้ก็คืออยากแนะนำน้องๆนะคือการจะเริ่มต้นจากอะไรบางทีเราอาจจะปลูกผักไม่เก่ง ขายเมล็ดพันธุ์ก็สร้างรายได้ได้ เคยทดลองทำก็คือปีแรกที่อยากลองก็คือ ไปขอแบ่งเมล็ดพันธุ์จากกลุ่มสำโรงซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์ฮะลงทุน สามพัน บาทอยากจะลองโมเดลเนี้ยคือสร้างรายได้จากพ่อพ่อแม่แม่ที่เขาขายไม่เป็นบอกเลยออกอบรมทีถึงจะขายซองละร้อยก็ได้เยอะนะเรามาแบ่งย่อยแล้วมาขายออนไลน์มาขายนะ ขายเมล็ดพันธุ์ไปครึ่งหนึ่งได้เงินมา สามพัน กว่าบาทได้ทุนคืนแล้วแล้วมีเมล็ดพันธุ์ใช้อีกทั้งปีเลย อันนี้คือสิ่งที่เริ่ม เนี่ยอย่างเราเนี้ยยังไม่ยังไม่รู้เลยจะปลูกผักหรือสร้างรายได้ยังไงเริ่มจากตรงนี้ก็ได้มีพ่อพ่อแม่แม่ที่เขาปลูกเก็บเมล็ดพันธุ์ ถ้าคุณภาพมันดีนะลองก่อนนะว่าเพาะแล้วมันงอกก็เอามาลองมาทำตลาดตรงนี้ดู อย่างที่เมืองอำนาจฮะมันก็จะมีสวนหนึ่งที่เขาทำเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านคือสวนวิมานดินเขาก็จะทำพวกเมล็ดพันธุ์ตรงนี้เป็นหลัก
วิมานดิน
เพราะว่าสวนวิมานดินฮะ คือเมล็ดพันธุ์เราไม่จำเป็นต้องต้องไปขายมันเองตลอดคือมันสามารถส่งไปรษณีย์ขายออนไลน์ได้ฮะ
เราอะไรนะไร่ภูตะวัน วิมานดิน แต่เราหาไม่เจอมันอยู่ตรง
อันนี้ก็เป็นรูปแบบนี้เหมือนกัน
ไปตามหา
อันนี้คืออันดับแรกเลยการสร้างรายได้จากเมล็ดพันธุ์นี่แหละแค่เมล็ดเมล็ดเดียวอยู่ในซองนี้ยี่สิบบาททั้งซองเมล็ดหนึ่งมันจะมีมูลค่าเท่าไหร่ล่ะ ไม่ถึงสตังค์สองสตังค์เนี่ยแต่ว่าถ้ามันทำให้เป็นมูลค่ามันได้ถึงสี่ร้อย อันนี้อันดับแรกฮะเรื่องเมล็ดพันธุ์ที่นี่เก็บเองละแล้วก็ใช้เองแบ่งกระจายทั้งเครือข่ายอย่างพ่อวีระแกมีน้ำหมักปลาเยอะมากแกเลี้ยงปลาขอซื้อน้ำหมักปลาแกไม่ขายเราก็ต้องเอาพวกนี้ไปแลกนี่คือการเอื้อของเครือข่ายอ่า แกมีอันนั้นเรามีอันนี้ก็มามาเอื้อกันแม้กระทั่งกล้ากล้าพวกนี้เราเพาะเยอะอ่าแกไม่มีขาดช่วงนี้ก็แบ่งกันได้ฮะ อ่าส่วนที่สองก็คือจากเมล็ดพันธุ์ การเพาะการย้ายกล้ามันมีหลายหลายแบบนะถ้าใครเคยเรียนเกษตรน่าจะรู้หว่านเอาก็ได้ หยอดเม็ดเอาก็ได้ หรือจะย้ายกล้าแบบนี้ก็ได้ อ่าแล้วแต่ความถนัดแต่ที่นี่ที่ทำก็คือเลือกวิธีการย้ายกล้า ข้อดีก็คือเราจะได้กล้าที่สม่ำเสมอกัน อ่าแต่ว่าเราต้องมีเมล็ดเองนะคือเปลืองได้ประมาณนั้นแหละ เลือกเฉพาะต้นที่ใหญ่เท่ากันย้ายมาต้นเล็กก็ปล่อยมัน อันดับที่สองก็คือเราคุมคุณภาพได้เลือกต้นเท่ากันโตโตเท่ากันเวลาปลูกโตไล่กันตัดพร้อมกันแต่ถ้าเราใช้วิธีการหยอด ใครอยากลองลองเลย มันเกิดไม่พร้อมกันหรอก ไอ้นี่ใหญ่อันนี้ยังไม่ทันงอกอันนี้ต้นท่านี้อันนี้เพิ่งงอกเนี้ยเวลาปลูกมันจะมีความเหลื่อมล้ำฮะแล้วมันจะไปเสียเวลาหลายต่อเลยปลูกก็ปลูกได้ไม่พร้อมกันโตก็โตไม่เท่ากัน เวลาเราทำเชิงเชิงค้าขายมันจะเสียโอกาส แต่ถ้าเราทำเชิงเนี้ยมันจะเป๊ะๆตลอดเลยเหลื่อมกัน สามสี่ วันตัดหมด ขอบต่อไปเพาะกล้ารอไว้ถาดถึงเวลาเคลียร์แปลงตากแปลงอาทิตย์หนึ่งปลูกต่อวนกันไปอย่างนี้คือบนโต๊ะจะต้องใช้ให้คุ้มค่ามากที่สุดพักแปลงได้ไม่เกินเจ็ดวันต้องปลูกต่อแล้วประมาณนั้น
ไม่รู้มีช่องเดียว
อาจจะสอนการเพาะนิดนึงนะฮะ อ่าที่นี่จะใช้สูตรง่ายๆก็หน้านี้ปลูกยังไงก็งามแต่ถ้าไปเจอหน้าร้อนเนี่ยจะเจอปัญหาหลายคนก็คือเพาะไม่ได้เพาะไม่งอกทำยังไงแก้ไขปัญหาไงอันนี้จะสอนเทคนิคฮะ อ่า เดี๋ยวใครอยากจะลองผสมดินไหมถ้าไม่งั้นมีดินสำเร็จอยู่
ผสมผสมเลยไอ้
ไม่ไม่เป็นไรผสม
มาอลิสา
เดี๋ยวลองให้ย้ายดีกว่าอยากสอนย้าย
อ่ะย้ายเอามาผสมตัวนี้มา
ใช้ใช้ทักษะนิดนึงครับ ไปเห็นขุยมะพร้าวไหม อ่าการ
มอสทิป
การเพาะกล้านะ จะเพาะใส่วัสดุอะไรก็ได้แต่ดูว่าเราจะปลูกเท่าไหร่อย่าไปเพาะเยอะเพราะว่าถ้าเพาะเยอะบางทีปลูกไม่หมดก็เสียดายฮะ อยู่ที่นี่คือจะเพาะหลากหลายที่นี่จะบริหารจัดการก็คือ ขอบผักทุกสิบวันคือมันสามารถการตัดผักที่นี่ เราจะเพาะอยู่ในนี้สิบห้าวันไปปลูกต่อยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าวันสามารถทยอยตัดได้ หมดขอบนี้เราก็เพาะขอบใหม่วนอย่างเงี้ยทุกสิบวันจะมีการเพาะกล้าวนอย่างนี้ตลอดนะ การเพาะใช้แบบนี้แบบนี้ก็คือ ตื้นๆใช้ดินเพาะได้เลยไม่ต้องรองขุยมะพร้าวเอ้ยไม่ใช่รองกาบมะพร้าวแต่ทางนี้มันสูงมาก ใช้มันจะเปลืองก็จะลอง ไอ้ขุยกาบมะพร้าวสับไปสักครึ่งนึงฮะ อันนี้คือก็แล้วแต่นะเรามีอะไรมี
ใบไม้ด้วยไหมคะ
หม้อ กระมังเก่าๆก็ใช้ได้ฮะเอาครึ่งนึงฮะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้แหละ อันนี้ก็แนะนำนะคือลดต้นทุนเลยเราได้เยอะ
อืม
บางคนใครปลูกกระหล่ำเนี้ยไปซื้อแต่พีทมอสทีหนึ่งสี่ห้ากระสอบ แล้วเอามากล้ากระหล่ำแต่ถ้าเราทำเองได้เนี่ยคือประหยัดไปได้เยอะมาก
มะพร้าว นี่ไง ของเรา
อ่าเกลี่ยเกลี่ยไม่ต้องไม่ต้องให้เต็มมากเป็นขอบขอบ จากนั้นก็รดน้ำ รดน้ำให้เปียกครั้งหนึ่งแต่ว่าการรดก็คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยใช้บัวมันมันจะเละเลย อ่าที่นี่ก็ มีถังน้ำหรือว่าถ้าไม่เยอะก็ใช้ฟอกกี้ฉีดฉีดฉีดพอให้เปียก อันนี้อันนี้ใช้ตัวรัดแล้วกันก็คือ ใช้ถังฉีดน้ำหมักกับฉีดน้ำได้ได้หมดทุกอย่าง แต่ก่อนก็ใช้แบบมือโยกเอาแหละ หลังๆมามันเมื่อย อ่าแล้วก็ก็ฉีด อ่าพอให้มัน
มันกินนมหลัง
น้ำนิดหนึ่งนะ อันนี้ก็คือเตรียมเพาะได้ละ แล้วก็เลือกเมล็ดสลัดอ่าอย่างอย่างเงี้ยเราจะเพาะหนาแน่นนะคือใช้วิธีการเพาะแบบหนาแน่น เพื่อให้ได้ต้นกล้า ปริมาณเยอะแล้วก็แตกมาเป็นได้หลายๆถาดฮะ อันนี้เป็นเมล็ดที่ที่เขาแลกมาอันนี้เขาไม่ได้เราเก็บนะจะปนมาค่อนข้างเยอะ เอากล้าได้ไม่เป็นไร อ่าก็ จริงๆมันต้องใช้ประสบการณ์ อย่างถาดนี้จะใช้เม็ดประมาณสี่ร้อยเม็ด สามร้อยถึงสี่ร้อยเม็ดแล้วมันจะแตกแตกเป็นถาดได้ประมาณ สามสี่ ถาด อ่าก็จะประมาณนี้แหละ สามร้อยเม็ดอ่า สังเกตเอาความชำนาญแต่ถ้าใครยังไม่เคยชำนาญก็ลองนับดูก็ได้ว่าร้อยหนึ่งเท่านี้สองร้อยเท่านี้แล้วสุดท้ายเราจะรู้เราเอง อ่าอันนี้จะมีเจือปนเยอะเลยก็ไม่เป็นไรฮะ
เฮาแต่บ้าน นะ เออเดี๋ยวไปซอยกันนับ
อ่า แล้วก็โรย
หนึ่งช้อนหนึ่งช้อน
อ่าโรยไปเรื่อยๆโรยอย่าให้มันเป็นกระจุกมากฮะก็ดูสังเกตเอา
มันคือมันค่ะ เสียเลย
อ่าผักแต่เมล็ดผักแต่ละชนิดจะงอกไม่พร้อมกันนะฮะ
บอกยังหวยอยู่
เมล็ดที่เป็นใบเขียวจะงอกเร็ว
ซิมน้ำหู
แต่ถ้าเป็นเมล็ดที่เป็นใบแดงจะงอกช้ากว่าประมาณวันถึงสองวัน
ค่าเหรียญ
เสียงหัว
อะไร
มึงเรียกหอยเต็มเลย อะไร
งางาใหม่
งาบ่ใหญ่ดอกลูกบ่เป็นหยัง
ประมาณนี้นี่นี่ พื้นที่ที่โรยก็จะประมาณนี้เสร็จแล้วก็ก็รดน้ำอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมรดน้ำอีกทีนึง
ไม่ต้องเอาเงิน ไม่ต้อง ค่ะ ที่ว่าอยู่ในหัว
ว่านะ
อ่ะแค่นี้แหละ
ที่ร้านเลยค่ะขวดเจ้าเนี่ย
อันนี้ก็คือ โรยเสร็จแล้วมีเทคนิคอีกเทคนิคนึง ที่นี่ใช้ประจำก็คือการการมัดถุง ถุงผมเป็นอะไรบ้าง
ถุงโคม
นี่แต่ถุงเก่า เอาถุงมาด้วย
ถุงนี้ได้บ่ค่ะ
ถุงอย่างนั้น
อ่าก็คือ อ่าถ้าหน้านี้ไม่ห่อมันก็งอกอยู่นะแต่ว่ามันจะมีปัญหากรณีถ้าลมมันแรงเนี่ยมันจะแห้งเร็วนะแต่ถ้ามัดถุงได้มันจะคุมความชื้นได้ดีกว่าการงอกก็จะพร้อมกัน นะหลักๆง่ายๆก็คืออย่างนี้จริงๆก็ต้องเขียนชื่อไว้ด้วยนะว่าเราโรยอะไรวันที่เท่าไหร่ แต่บางทีมันมันก็จะลบไป แต่ว่าถ้าเพาะไปจนชำนาญเราจะรู้แล้วว่าใบนี้คือเมล็ดพันธุ์อะไร เนี่ยแล้วก็ ห่ออย่างนี้แล้วก็มัด
วันที่
ไอ้กลุ่มที่ทำโครงโครงงาน
เอาไว้ในร่มประมาณสองวัน มันจะแตกราก
ไฮโดรโปนิก
รากขาวๆพอวันที่สามเริ่มเอาออกแดด มันจะเริ่มมีใบเขียวๆแล้วพอใบวันที่สี่ปุ๊บใบเขียวจะขึ้นอันนี้คือห้าวันอันนี้ย้ายได้แล้ว
คือห้าวัน
แต่ว่ามันก็จะยากสำหรับมือใหม่ อันนี้ก็คือเป็นเป็นกล้าที่ย้ายมาชุดนี้อันนี้น่าประมาณสิบวันแต่ก็ยังสามารถย้ายได้อยู่ อ่าทำไมถึงมาเลือกการย้ายกล้าแบบนี้อย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือเราต้องการคัดกล้า เพื่อให้มันโตเท่ากัน ถ้าเราไปหว่านหรือเราหยอดมันโตไม่เท่ากันฮะอันดับที่สองก็คือเราได้เลือกต้นกล้าที่มันสมบูรณ์ นะ แล้วก็ ลดปริมาณการการใช้วัสดุเพาะอะไรพวกนี้ด้วยไม่ต้องไปเปลืองเพราะว่าถ้าเรา หยอดเม็ดสิบถาดแล้วมันขึ้นแค่ครึ่งหนึ่งเนี่ยไอ้ที่เราหยอดไปแล้วมันไม่ขึ้นมันก็เสียเปล่าวัสดุที่เราทำแต่เนี้ยเลยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ต้นไหนต้นไม่สมบูรณ์แล้วก็ออก แล้วย้ายอายุย้ายที่เหมาะสมก็คือ ห้าถึงเจ็ด วันทำไมถึง ห้าถึงเจ็ด วันก็คือช่วงเนี้ยฮะ รากฝอยเขาเขาจะยังไม่ค่อยเดินเท่าไหร่เวลาเราย้ายมันจะไม่ ไม่กระทบมากไม่ชะงักมากแต่ถ้าแบบนี้สิบวันมันจะมีรากฝอยเดินเยอะแล้วเวลาเราถอนนั่นแหละรากมันจะขาด แต่ก็ย้ายได้อยู่แต่มันจะมีช่วงที่ชะงักไปนิดนึง วิธีการย้ายจากที่เราเพาะมาอันนี้ห้าวันเองนะย้ายได้แล้ว ก็คือเอาดินเพาะเราใส่ถาด อันนี้จะเป็นถาดร้อยห้าหลุม ก็จะมีสองไซส์ที่ใช้ส่วนมากสี่ร้อยสี่หลุมจะเป็นถาดกลม แปดร้อยห้าหลุมก็จะเป็นถาดเหลี่ยม มีกระมังเปล่าอยู่ตรงไหนเห็นไหม
นี่นี่นี่
กะละมัง
เดี๋ยวผมจะเทให้ลอง เอาดินเพาะใส่ถาดดู
ดินนี่เราซื้อหรือทำเองคะ
ทำเองฮะเอาขยับลงมือ ลองเลย
อ่าเอาสุพรรณษาหรืออลิสาอลิสา
อันนี้ตักก็ได้เอา เอาออกมาครับ
ได้
เร็วๆส่งตัวแทน
ยิ่งทำยิ่งได้นะ